สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนั่นมีรถมาแนะนำนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งรายการนะครับมารีวิวนะครับการทำงานนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้า L2808 นะครับ28 แรงม้า 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 185,000 บาทครับ 185,000 บาทนะครับเล่มพร้อมนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับวันนี้นะจะพาชมระบบนะครับชมระบบว่าระบบการทำงานเป็นยังไงนะครับ คล้ายๆกับตัวไหนนะครับตัวนี้ก็ ตัวรูปลักษณ์นะครับเดียวกัน body เดียวกันกับ L3408 นะครับเป็นรถที่เหมาะนะครับกับงานไร่งานสวนนะครับงานของตัวเองเนี่ยรูปลักษณ์รูปทรงนะครับเท่ากันกับ 3408 เลยนะครับหน้าใบดันดินเต็ม นะครับเพิ่งลงรถเมื่อเช้านะครับเพิ่งลงรถเมื่อเช้านะครับรถมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 51 นะครับจดทะเบียนปี 51 นะครับยางสวยนะครับยางหลังเต็มเลยครับ เป็นยางลายตะกุยนะครับส่วนยางหน้าก็ยังได้อีกประมาณสักปี 2 ปีอยู่ครับสีสันเดิมนะครับสีสันหัวเดิมนะครับตัวนี้น่าจะมีการเก็บสีชุดคานมานิดหน่อยบ้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆเลยนะครับเพิ่งลงจากรถนะครับแล้วก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ ถ้าท่านใดอยากปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับก็บวกเพิ่มอีกประมาณสัก 8,000 บาทนะครับปรับสภาพเก็บงานทำสีก็สวยเลยครับตัวนี้นะครับ แต่ระบบเดิมๆก็แจ๋วอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ผานใบเต็ม5ลูกนะครับ ชุดท้ายนะครับขีดตมโอบเลยพี่น้อง นะครับเพลาท้าย PTO นะครับเต็มนะครับสวยๆอ่ะวันนี้ช่างน้อยเดี๋ยวช่างน้อยรีวิวการทำงานให้ดูนะครับสำหรับเจ้า L2808 28 แรง 4 wheel นะครับขับ4นะครับพวงมาลัย power นะครับเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ใบมีดเร็วนะครับ หางปื๊ดเลยครับหางปื๊ดเลยนะครับ ป้ายนะครับ พวงมาลัยเบาครับ power นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับขับ4 4 wheel 4 wheel ขึ้นแน่ 4 wheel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  นะครับตัวนี้จะเป็น 4 wheel นะครับที่สับขึ้นนะครับ เครื่องเกียร์เงียบนะครับเครื่องดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า28แรงนะครับท่านใดสนใจเป็นเจ้าของนะครับ เล่มพร้อมนะครับ 185,000 บาทครับ 28 แรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ลงไร่ลงนาสบายครับไปลากรถเกี่ยวก็ได้นะครับ ท่านใดหาไว้ใช้นะครับ หรือท่านใดอยากได้ไปตัดหญ้านะครับ ในสวนปาล์มนะครับ ในสวนของตัวเองเนี่ยนะครับ ยกล่องก็ได้นะครับ ตัวนี้งานได้หลากหลายนะครับ เป็นรถโฟวินนะครับ อุปกรณ์ใช้เดียวตัวเดียวกันกับพวก34 36นะครับ อุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกัน นะครับ กำลังเหลือๆครับกำลังเหลือๆไม่ต้องว่าแรงน้อยครับ ตัวนี้ก็กำลังเหลือๆครับ งานของตัวเองครับ28 แรงก็ได้34 แรงก็ได้ครับ ราคาเบาๆงบประหยัดครับ ท่านใดมีงบน้อยๆนะครับ จัดได้เลยครับคันนี้นะครับ28 แรงม้าโฟวินขับ 4 เข้ามาใหม่ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 นะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพลาท้ายนะครับ ปั่นปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเพลา PTO นะครับ2รอบนะครับ750 กับ 540 นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ3สูบ นะครับ ลูกปืนล้อแน่นๆครับ ซ้ายขวา ลูกหมากแน่นๆนะครับ โอ้แน่นมาก ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ เครื่องสวยนะครับ เดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆดูน้ำนะครับ เครื่องนะครับ ไม่มีไอเลยนะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ คลัตช์เดิมนะครับ วันนี้จอดโชว์อยู่หน้าร้านนะครับ วันนี้จอดโชว์อยู่หน้าร้านเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 19 นะครับ มิถุนา2564 นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ รีบโทรติดต่อสอบถามมาก่อนได้เลยนะครับ หรือสั่งจองออนไลน์ได้นะครับ ที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอฝาก L2808 ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ